Necks on heart.
Cool, Amelia.
No.
That's nice. น้ำเย็นมากเลยค่ะทุกคน อากาศสวยๆ บรรยากาศดีๆ แต่ลม ค่อนข้างมีลมนะคะวันนี้
You have to explain obviously what it is.
อันนี้คือ
Gonna move slowly.
กำแพงนะคะทุกคนที่อังกฤษนะคะ นี่เขาจะทำอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นของฟาร์มนะคะทุกคน เหมือนชาวนาที่บ้านเราค่ะ นี่เขาจะทำเป็นแบบนี้นะคะ ยาวไปเลยค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมีแดดหน่อยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นฟาร์มนะคะทุกคน นี่ฟาร์มที่ประเทศอังกฤษนะคะ จะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูนะคะว่าอากาศดีมากนะคะทุกคน แล้วก็กำแพงชาวนาที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก้อนหินมาเรียงกันยาวไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาวิวสวยๆค่อนข้างนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ให้ดูด้วยนะคะ ลมแรงมากทุกคน ลมแรง ลมแรง
Cameras. It's like
Hello. Cheese.
บ้านแถวนี้สวยมากเลยนะทุกคน ติดทะเล วันนี้อยู่ที่ เฮเชียมค่ะทุกคน พามิเลียมาพักนะคะ นี่ก็เป็นทะเลแถวเฮเชียมนะคะ น้ำลงค่ะทุกคน ลมแรงนะคะ มิเลียกับ daddy ก็จะ เอาองุ่นไปให้ ม้านะคะ เพราะว่าเรา ทำ pack lunch มานะคะ แล้วก็มี องุ่นแล้วก็มีขนมปังเหลือ เดี๋ยวจะเอาไปให้ม้านะคะ ทุกคน นี่ค่ะม้าอยู่ข้างหน้านู่นมีกี่ตัว ห้าตัวนะคะ ม้าแล้วก็ลานะคะทุกคน อากาศดีนะคะทุกคนแต่ว่าลมแรงนะคะ ใกล้ทะเลแล้วค่อนข้างหนาวแล้วก็เย็นนะคะ อุ้ยดูตัวนี้อมีเลีย น่ารักมากเลย Looking this one. Hello. Hello. เอาช็อกโกแลตให้หมากิน โอ้ นะคะทุกคนมีห้าตัวนะคะ อันนี้ตัวใหญ่ this big one นี่อันนี้ตัวใหญ่นะคะ Hi. Amelia, can you touch?
Bye.
No. โอ้สองตัวอยู่ตรงนั้น